สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนรู้วิธีสอนแบบอุปนัยโดยใช้เทคนิคการสร้างกำลังใจค่ะ การสอนแบบอุปนัยนะคะ เป็นวิธีสอนที่เริ่มจากการให้รายละเอียดปลีกย่อย หรือตัวอย่างที่หลากหลาย แล้วนำไปสู่การสรุปเป็นกฎเกณฑ์หรือหลักการค่ะ ซึ่งกระบวนการสอนเช่นนี้นะคะ จะเน้นให้ผู้เรียนใช้การสังเกตการวิเคราะห์การเปรียบเทียบในการค้นหารูปแบบแนวคิดหลักการ หรือข้อสรุปจากตัวอย่างหรือข้อมูลค่ะ โดยมีวัตถุประสงค์นะคะ มุ่งเน้นให้ผู้เรียนได้ค้นพบหลักการหรือข้อเท็จจริงด้วยตนเอง ในการสอนแบบอุปนัยสามารถนำไปใช้ได้อย่างหลากหลายรายวิชาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคณิตศาสตร์ ภาษาอังกฤษ รายวิชาสังคมศึกษา ซึ่งการสอนเช่นนี้นะคะ มีขั้นตอนดังนี้ค่ะ 1. ครูผู้สอนนะคะ เสนอตัวอย่างต่างๆ ให้เพียงพอที่ผู้เรียนจะสามารถนำไปสรุปเป็นกฎเกณฑ์หรือหลักการได้ค่ะ 2. นะคะ ผู้เรียนก็จะพิจารณาและวิเคราะห์องค์ประกอบต่างๆ ของตัวอย่างค่ะ 3. นะคะ ผู้เรียนก็จะนำข้อค้นพบที่ได้จากตัวอย่างมาสรุปเป็นกฎเกณฑ์หรือหลักการด้วยตนเองค่ะ 4. ครูผู้สอนก็จะตรวจสอบความเข้าใจของผู้เรียนในการนำกฎเกณฑ์หรือหลักการต่างๆ นั้นนำไปใช้ในการแก้ปัญหาอื่นๆค่ะ ซึ่งการสอนโดยวิธีนี้นะคะก็จะมีข้อดี 1. จะทำให้ผู้เรียนนะคะค้นพบความรู้ด้วยตนเองทำให้เกิดความเข้าใจในการจดจำได้นานค่ะ 2. ผู้เรียนจะได้รับการฝึกการสังเกต เปรียบเทียบ วิเคราะห์ และหาข้อสรุปด้วยตนเอง 3. ผู้เรียนจะได้รับการพัฒนาทักษะและกระบวนการคิด 4. ผู้เรียนก็จะมีส่วนร่วมในการเรียนการสอนเพิ่มมากขึ้นค่ะ แต่อย่างไรก็ดีนะคะ วิธีการสอนเช่นนี้ก็มีข้อจำกัดเช่นเดียวกันค่ะ อย่างเช่น ถ้าหากผู้เรียนตีความจากตัวอย่าง อาจจะไม่ใช่สิ่งที่ครูผู้สอนต้องการนะคะ ซึ่งจะทำให้ใช้เวลามากในการเรียนค่ะ 2นะคะ ถ้าหากครูผู้สอนขาดความเข้าใจในการจัดเตรียมตัวอย่างที่ครอบคลุมนะคะ จะทำให้การสอนไม่ประสบความสำเร็จได้ค่ะ หากครูผู้สอนวางแผนและเตรียมตัวในการสอนไม่ดีพอนะคะ จะทำให้การพัฒนามโนทัศน์ของผู้เรียนลดลงค่ะ ซึ่งต่อมานะคะก็จะเป็นเทคนิคในการสร้างกำลังใจค่ะ การสร้างกำลังใจนะคะมีรากฐานมาจากแนวคิดเรื่องการเสริมแรงของสกินเนอร์นะคะ ซึ่งทฤษฎีการเสริมแรงในส่วนของการสร้างกำลังใจนะคะก็คือการคงไว้ซึ่งการปฏิบัติหรือพฤติกรรมที่ต้องการนั่นเองค่ะ โดยมีจุดมุ่งหมายนะคะให้ผู้เรียนเนี่ยเกิดกำลังใจในการเรียน ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความกระตือรือร้นในการแสดงพฤติกรรมที่พึงประสงค์ ส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดความกล้าในการเข้าร่วมกิจกรรม และก็ส่งเสริมให้ผู้เรียนนะคะ บรรลุผลตามจุดมุ่งหมาย ช่วยเสริมสร้างบุคลิกภาพของผู้เรียน ให้มีความมั่นใจในตนเองมากขึ้น ซึ่งวิธีการสร้างกำลังใจนะคะครูผู้สอนสามารถทำได้โดย 1. การใช้วาจาค่ะ การใช้วาจาในการเสริมแรงนะคะ สามารถทำได้ในกรณีที่ผู้เรียนตอบคำถาม หรือแสดงพฤติกรรมที่ถูกต้องนะคะ อาจจะเสริมแรงโดยการใช้คำพูดชมเชย เช่น ดี ถูกต้อง เก่งมาก เป็นต้นค่ะ แต่ถ้าหากผู้เรียนตอบผิดก็ไม่ควรที่จะไปดุด่าว่ากล่าวผู้เรียนนะคะ ควรจะใช้คำว่าขอบใจ แต่ยังไม่ตรงทีเดียว ลองคิดใหม่อีกครั้งค่ะ 2. ใช้ท่าทางนะคะ เช่น การยิ้ม การพยักหน้า การใช้น้ำเสียงนะคะ หรือการเขียนคำตอบของผู้เรียนบนกระดานเป็นต้นค่ะ 3. การให้ผู้เรียนมีส่วนร่วม เช่น การให้เพื่อนปรบมือให้เมื่อตอบคำถามถูกต้อง 4. การให้รางวัลและสัญลักษณ์ต่างๆนะคะ เช่น ทำเครื่องหมายสติกเกอร์บนรายชื่อของนักเรียนที่ตอบคำถามถูกต้อง อย่างไรก็ดีนะคะ การให้รางวัลก็มีข้อควรระวังเช่นเดียวกันค่ะ อย่างเช่นนะคะ นักเรียนเนี่ยก็จะยึดติดกับรางวัลนะคะทำให้แสดงพฤติกรรมนั้นๆ เพิ่มมากขึ้นเพื่อที่จะได้รางวัลนะคะ แต่ถ้าหากปราศจากรางวัลแล้ว ประสิทธิภาพในการเรียนนั้นก็จะลดลงอย่างรวดเร็วเลยละค่ะ 5. การให้ผู้เรียนรู้ความก้าวหน้าของตน ลักษณะนี้นะคะจะทำให้ผู้เรียนรู้สึกว่าตนเองประสบความสำเร็จนะคะทำให้เกิดความภาคภูมิใจ และมีกำลังใจในการเรียนต่อไปค่ะ ซึ่งครูนะคะควรจัดบทเรียนและงานตามระดับความสามารถของผู้เรียนนะคะ ดังนั้นนะคะครูอาจจะแสดงผลงานของผู้เรียนในรูปแบบผังกราฟิก หรือว่าแผนภูมิก็ได้ค่ะ เพื่อให้ผู้เรียนมองเห็นผลการกระทำของตนเองอย่างเด่นชัดค่ะ ซึ่งเทคนิคการสร้างกำลังใจนะคะจะมีผลอย่างมากในการสอนแบบอุปนัยค่ะ เพราะจะเป็นตัวกระตุ้นนะคะให้นักเรียนกล้าคิด กล้าทำกล้าเรียนรู้นะคะ อีกทั้งยังส่งเสริมให้ผู้เรียนมั่นใจในการเรียนรู้ด้วยตนเองค่ะ
หากใครอยากศึกษาเพิ่มเติมนะคะ ในเรื่องของวิธีการสอนแบบอุปนัย และเทคนิคการสร้างกำลังใจนะคะ สามารถเข้าไปศึกษาได้ตามลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ